สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมตอนนี้ นะครับก็ ประมาณห้าโมงเย็นแล้วเราก็จะได้เวลากลับบ้านนะครับโอ้นี่ เบิงเบิงคันนี้ ทางที่อะครับ ฮะ อันนี้ยูดีนะครับเป็นรถการ์ดนะครับผมอ่าเดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะไปเอาทรายมั้งนะครับ คันแดงเนี่ยน่าจะไปเอาทรายนะฮะ เฮ้ยแต่ที่นะผมชอบชอบนะ เครื่องแรงด้วยนะคันนี้นะ นี่ก็เป็นสองเจ็ดศูนย์นะครับเอาไว้ลาก แมคโครนะครับผม รถที่นี่มีหลายคันมากนะครับ
อืม
หลายคันมากนะฮะ อยู่นี่ ก็นู่นหางเราจอดอยู่นู่นเองครับนู่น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 ในอู่ กำลังทำอยู่ครับย้ายแหนบนะครับเดี๋ยวรถล่องเราจะได้เจอกันแน่นอนครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะขับ เจ้าอีแดงนี่คันนี้ครับเอออีแดงนี่ไปก่อนนะครับผมเออเป็นไงล่ะ นี่นี่นี่เป็นรถการ์ดนะฮะ รถการ์ด เจ้าแดงกับเจ้าขาวนี่อันนี้คือรถไม่ได้ใช้งานนะ บอกเลยรถมือเดียวนะรถมือเดียวทั้งหมดนะ บ้านนี้ใช้รถแบบ แบบ ได้ทนแล้วก็รักษาดีมากนะฮะอืม แล้วก็จะมีงานผ้าใบด้วยนะ งานผ้าใบหลุดข้างตรงนั้นแต่ว่าผมเลือกเป็นงานล่องนะฮะ จะได้เจอกันนะครับผมภาคอีสานนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวรถ ที่ผมจะไปขับนะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวแกจะไปขัดนู่นนี่นั่นให้ด้วยนะแล้วก็ไปดูดฝุ่นเนาะเพราะรถมันจอดนานมากๆนะครับ ประมาณ
ไอจะเอาไปเข้าคาแคร์
โอ้ไม่ใช่เกือบปีแล้วมั้งที่จอดไว้เออ เอารถมือเดียวแบบสภาพดีมากนะอันนี้เราขับ เจ้าอีแดงเพื่อให้หางคันนั้นเสร็จก่อนนะฮะ นู่นคันนู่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 น
เอ้ยนั่นเหรอ
เนี่ย เราหางอย่างเดียวนะครับผมรถมีแล้วตัวแม่มันอ่ะมีแล้ว นะฮะ ดูหางก้างอะไรมันจอดจอดไว้งี้เลยนะฮะ ก็ สีมันก็จะซีดๆหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันตากแดดนะครับผมนะครับเฮ้ยคันนี้มันเท่นะจริงๆผมชอบนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูกันแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวไปใส่ทรายนะ ไม่ใส่ทรายก็ใส่หินใส่อะไรสักอย่างนึงเนี่ยเพราะว่า อ่าคันนี้จะได้วิ่งทรายมาลงที่นี่นะฮะ เฮ้ยเท่ว่ะอันนี้เป็นเกียร์สิบ speed นะครับผมนะฮะ เป็นเกียร์สิบ speed เป็นนิสสัน นิสสันนิสสัน ยูดี ตัวนี้เครื่องสามหกศูนย์นะครับ เป็นเอ่อฮุนไดหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนี่เนี่ยเห็น เจ้าของรถแกพูดอยู่นะครับ ให้ขับรอนะครับให้ขับรอขับรอ โอ้ยการ์ดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ไปต่อตามเส้นทาง
ให้ขับรอนะครับผมนะครับ เหลือแค่ กี่บาร์ครับร้อยเก้าสิบบาร์นะฮะ ก็เป็นหางดำนะครับ แต่ว่ารถรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าแรงนะแรง ผมลองดูแล้วมันเฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะคันเนี้ย หน้าลีดด้วยลีด สวยสวยสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยววิ่งทรายนะครับผมวิ่งทรายนี่เจอกันได้ครับผมนะ วิ่งทรายก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งมั้งขับคันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับอันนี้มันเป็นรถไม่ได้แบบประจำคนจะมีประจำรถนะเอาง่ายๆพอนะครับไม่ได้ประจำรถเลย เพราะว่าคันนี้จอดไว้นะครับ สองเจ็ดก็จอดนะคันนี้นะนี่นี่นี่ว่างอยู่เลย จอดไว้เฉยนะครับสองเจ็ดยูโรวันนะ แต่หางผมอยู่นู่นกำลังทำอยู่แล้วก็จะเอาไปทำสีนะครับเป็นรถห้องล่องหางเปลือยนะครับ ไปเรากลับบ้านกันดีกว่าไปกินข้าวปะเดี๋ยวจะไป
ตอนเดี๋ยวทำให้
หึ อะไรทำให้ขึ้น อู้ทำให้ขึ้นทา เหนื่อยดิหมาก็กัดอีกอู้ยอมเมื่อกี้เนี่ย อืม
มากัดไหนโชว์แผลให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
โอ้หมากัดนะพี่น้อง
มากัด มาวันแรกมากัดเลย
เนี่ยรถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้กกบักม่วง
ไหนเขาบอกว่าเดิน
โอ้โบเมนกกเอียง
เรือฟังคิดว่า
ไป นี่นี่รถเรา คือเราจะเดินทางไป ห้องพักนะครับพี่ชายของแนนเองนะครับยี่ เราก็จะไปแล้วนะครับ ไปครับ ไป let's go ครับ ไปครับ
บอกไม่ต้องเอาเลยสักวัน อืมอืมสิบสองชั่วโมง
อ่า เรา
เออเอาอ๋อ
ก็เดินทาง ครับก็ตอนนี้ออกจากอ่าบริษัทแล้วนะครับผมนะครับ รถล่องของผมก็น่าจะมีคันเดียวนี่แหละผมก็เขาให้เลือกเอานะฮะก็ล่องไปนะครับ โอ้ท้องฟ้าสวยครับ นี่อยู่เส้นบางระมุงนะครับผม เอฟ ซี ก็โบกได้ทักทายได้ครับนะครับสติกเกอร์เรายังมีอยู่นะครับผมฟรีนะครับผมแผ่นเล็กนะครับผม
จะหมดแล้วมั้ง
จัดไป จะหมดแล้วมั้งโอ้คนขอร้ายหลายพี่น้องเลยอีหลี ผลิตบ่พอสามมือดอก ห้ามือซ้ำแต่ว่าผมสิได้รีวิวให้เบิ่งนะครับว่าผมสิขับรถรุ่นใดนะครับแต่ว่าเป็นสามแปดศูนย์นั่นเองนะครับสามร้อยแปดสิบนะครับ โอ้ยรถกับ บ่เก่าเลยไม่เด้ อ่า แลนลองมันต้องรถใหม่ๆจังน้อยนะครับ นี่นี่เอาไปไปเลยนี่นี่เอาสิไปเลี้ยวนะครับเลี้ยวนี่แหละเลี้ยวขวา เพื่อสิไปอ่า บ้านของพี่ชายแนนนะครับผม เสียเบิร์ดนะครับ ไปเราก็จะได้ไปกินข้าวห้องเสียเบิร์ดไป ไปครับ let's go ครับผม นี่ดีไหม อ่ะนะครับผมก็เข้าซอยเครือสหพัฒน์มาแล้วนะครับผมนะครับ ก็ผมอาศัยอยู่กับพี่ชายของแนนนะครับ ที่เครือสหพัฒน์นะครับ
ใส่
อ่าเดี๋ยว
ใส่แปะ
เดี๋ยวจะหาซื้อเขาไปกินกันนะครับผมนะครับ
ไม่ต้องซื้อเขาซื้อไว้แล้ว
อ่ะเขาซื้อไปเลยบ่โอ้สายแปะหิวพอดี จัดไปวัยรุ่นนนตักไทยแลนด์หรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่ครับก็จะมืดหน่อยซอยนี้ซื้อซื้ออย่างซื้อหิวอย่างซะ
ไม่รู้แล้วแต่อยากกินอะไรก็ไป
แล้วแต่อยากกินอะไรก็กินได้หมดเลยใช่ไหม
ผลหมอกล้างใหม่
ผลหมากลากไม่
ผลหมอก
โอ้ชื่อบอกอย่างเนาะผลหมากลากไม่ นี่ครับก็ตรงบ่อยางนะฮะ ตรงสระเอียง
อืม
บ่อยางฮะเอาเดี๋ยวไปทางใดลูกพี่รถหลายนะครับช่วงนี้ก็คนเลิกงานหลายหลายแล้วพี่น้อง
เลิกงานเข้างาน
เลิกงานเขางานนะฮะนี่นี่นี่เออกับข้าวถุงนี่เธอ
ไม่เขาซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว
บอก นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตอนใกล้จะถึงห้องนะครับผมอ่าไปกินข้าวกันดีกว่าครับพักผ่อนนะครับวันนี้นะครับตอนนี้เราก็ขอครับมาตรงที่จอดรถเลยนะครับผมผมจอดรถฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็เป็นอ่าห้องพี่ชายอ่าของแนนนะครับผมอ่าแนนก็เดินไปเรียบร้อยแล้วนะอ่ากับพงกับข้าวพี่ชายซื้อไว้ให้เรียบร้อยแหละเออไปดูกันครับนะครับใจดีครับพี่ชายแนนครับอ่าแฟนของพี่ชายอ่ะอืมใจดีมากนะครับมีอะไรช่วยเหลือผมกับแนนมาโดยตลอดพี่ชายผมก็ใจดีนะเออที่อยู่บ้านน่ะเออนะครับใจดีเหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับนี่ก็ไปดูครับซื้ออะไรไว้เอ่ย
ไปตอน อะไร
เดี๋ยวครับกินข้าวครับผม
มีขยันถ่ายคลิป
โอ้ปิดห้องก่อนยุ่งหลาย
กำลังจะนินทามึงพอดีเลย
รองเท้าไปนี่ครับอู้พี่ชายแนนนะนี่ครับเจ๊แกซื้อไว้โอ้วันไหนต้องรีวิว
เอาเงินมาจ่ายค่ากับข้าวเขาด้วยมึงอ่ะ
คุณหาเงินมาได้จากไหนดูใต้คอมเมนต์
คอมเมนต์อีกแล้ว <laughs> อยู่ใจ
อืม
แต่คอมเมนต์ก็ทำงาน
เขามันสิแห้งเลยนะ
อืมนี่ครับนี่ครับ
เอาแกะเอา
อ่ามีหอดลาบบูมีหอดลาบเนื้อดิบบู
เอ้ยยกเอา
ก้อยก้อย
ก้อยก้อยโอ้พี่น้องเอ้ยมาแต่เหตุงานมือใส่มือนี้มีถอนบ่มันเศร้าจังสีนี่เจว่าบ่ต้องถอนดอกปวดหัวตึบๆอยู่ แดนก็นี่ครับคนทำงานนะนี่คนเห็นงานนะเบิ่งกระหูแล้ว โอ้
ก็ไปทำงานมา
ไปมากับกัดดีจังนี่
หมากัดเจอหมาเขากัด
เอา ยันเขาเสือเขานะ
กินข้าวเถอะ
กินเขาครับผมนะครับอ่ะยังไงก็ฝากติดตามแม็คคาริงจมนะครับผม วันนี้กินอาหารแซ่บๆนะครับฝากติดตามแม็คคาริงจมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ไปเอาน้ำ
สวัสดีครับ
โอ้ไปเลย